ดรวีระพงศ์ก่อนนะคะ เมื่อสักครู่นี้จากวิดีทัศน์เราก็ได้เห็นภาพรวมบทบาทของทางสสว อยากให้ท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าภารกิจบทบาทหน้าที่ในปัจจุบันของสสว กับการส่งเสริม SME เราเน้นไปที่จุดไหนอย่างไรเชิญค่ะ
เดี๋ยวต้องหาที่ไม่เข้านะ เดี๋ยวก็เข้าให้ได้พูดแล้วเสียงไม่ออกโอเค
<laughs> ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันค่ะ เหมือนกัน
ความคุ้นเคย จริงๆแล้วสสวเลยถ้าเอาภารกิจนะครับเข้าใจง่ายที่สุดก็ดูชื่อสำนักงานชัดเจนสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเรามีหน้าที่ในการส่งเสริมให้วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับซึ่งมีนิยามที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะต้องเปิดดูทุกครั้งมีนิยามใหม่นิยามเก่าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามีหน้าตาอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับให้สามารถเป็นผมเรียกง่ายเป็นกลไกสำคัญในเรื่องของการพัฒนาประเทศของเรานะครับถ้าให้เห็นตัวศักยภาพของ
ค่ะ ค่ะ
SME นะครับวันนี้เราขยายใจความไปถึงไมโครด้วยก็คือเป็นขนาดเล็กนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไมโครและ SME เนี่ย ในปัจจุบันนะครับต้องย้ำว่าตามนิยามใหม่นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าตัวเลขปัจจุบันเลยก็คือว่า เรามี SME เนี่ยที่ สร้างมูลค่าเศรษฐกิจหรือคิดเป็นร้อยละ สามจุดห้า ของ จี ดี พี รวมของประเทศ นะครับหลายท่านอยากจะคุ้นเคยเอ๊ะเมื่อก่อนมัน สี่สิบห้า สี่สิบห้า นั่นนิยามเก่าอยู่ดีท่านก็ปรับนิยามใหม่ให้ผมเลยเหลือ สามสิบห้า นะ
ค่ะ
จาก มูลค่า จี ดี พี รวมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพนี้ก็จะเห็นก่อนว่าขนาดค่อนข้าง มีขนาดพอสมควรนะครับโดยที่เรามีเป้าตามแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยตัวของ SME เองต้องสามารถนะครับสร้าง จี ดี พี อย่างน้อยเนี่ยก็คือร้อยละห้าสิบนะครับก็คือร้อยละห้าสิบของ
ค่ะ
จี ดี พี รวมของทั้งประเทศนั้นเราจะเห็นเลยว่ากลไกในการขับเคลื่อนพูดง่ายๆเงิน ร้อยหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งมาจาก SME
อืม
นั้นสสวเองเนี่ยมีหน้าที่ในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ย เกิดขึ้นจะใช้คำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่นะแต่ไม่มีดับไปนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องสามารถเกิดขึ้นได้นะครับอย่างมีศักยภาพแล้วก็สามารถเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทันกับสถานการณ์เพราะฉะนั้นภารกิจสำคัญเลยของสสวเนี่ยต้องทำให้
ค่ะ
SME แต่ละรายนะครับสามารถดำเนินธุรกิจนะครับได้อย่างมั่นคงแล้วก็ตรงไหนที่เป็นจุดที่ขาดนะครับเราก็ต้องเติมเต็ม โดยการทำงานกับส่วนร่วมต่างๆเพื่อให้ SME เองเนี่ยเป็นเป็นกลไกสำคัญของเศรษฐกิจตามที่เมื่อกี้เราเป็นเป้าหมายใหญ่ๆเพราะฉะนั้นประเทศที่เจริญแล้วขนาดใหญ่หลายที่นะครับอย่างน้อยต้องมีร้อยละห้าสิบหกสิบเลยล่ะสำหรับ SME ที่จะทำเป็นตัวขับเคลื่อนใหญ่ของ
ค่ะ
จี ดี พี เพราะฉะนั้นสสวจะมีหน้าที่ในการทำให้ธุรกิจเกิดขึ้นแล้วก็อยู่และเติบโตได้เป็นฐานของประเทศนะครับ
ค่ะอย่างเป้าหมายที่ท่านบอกว่าไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบนี่กำหนดไว้ไหมคะว่าภายในปีไหนยังไง
เดิมเดิมทีก็สั้นกว่านั้นนะครับเพราะว่าถ้านิยามเดิมเนี่ยเรามาอยู่ที่ฐาน สี่สิบห้าโดยประมาณ
อ๋อค่ะ
ก็ขยับไป ห้าสิบ ก็ดูอาจจะไม่ไม่มากแต่เวลาดูมูลค่ารวมๆนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มหาศาลนะครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติเราเอาไกลที่สุดที่ยุทธศาสตร์สักยี่สิบปี เอามองไปไกลที่สุดแต่ว่า ร้อยละห้าสิบเนี่ยก็คือถ้าถ้าเป็นไปได้ภายในห้าถึงสิบปีเนี่ยถ้าเรามีกลไกที่แข็งแรง
ค่ะ อืม
มีกิจกรรมมีวิธีการที่สามารถขับเคลื่อนและบูรณาการได้ทุกภาคส่วนเนี่ยร้อยละห้าสิบนี้ไม่น่าจะไกลเกิน เกินเอื้อมในในเวลาประมาณ ไม่ต้องรอถึงยี่สิบเลยครับแต่ไม่รับปากอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะครับเป็นเป้าครับ
ค่ะแล้วกับการประกวดในครั้งนี้ค่ะสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ สิบสอง และ SME Startup ครั้งที่ สี่ ในปีนี้มีความพิเศษอย่างไร
ครับจริงๆต้องบอกว่า เดิมทีใน SME เนี่ยต้องนอกเหนือจากการ ทำมาค้าขายแล้วก็ประกอบการในประเทศซึ่งต้องแข่งขันกันเองแล้วเนี่ยนะครับในข้างหน้าเนี่ยเราก็มีตลาดที่จะต้องออกไป
ค่ะ
ต่อสู้ข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นการทำเรื่องมาตรฐานการบริหารจัดการอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆนี้เราต้องการจะให้ตัวผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ เข้าถึงในทุกๆมิติได้อย่างครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นการประกวดในครั้งนี้ทางสถาบันเพิ่มเองก็พยายามเพิ่ม ไม่ใช่กติกาดีกว่านะเป็นวิธีการในการคัดกรองหรือให้เราได้สุดยอดของ SME เพื่อเป็นต้นแบบนะครับให้กับคนอื่นได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดร่วมกัน
ค่ะปีนี้จะมีอะไรที่แตกต่างจาก สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาไหมคะ
ครับปีนี้เรามีสองรางสองวันนะมีสตาร์ทอัพอันหนึ่งนะครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นที่เมื่อกี้ทราบแล้วก็เป็น SME สุดยอด SME ของประเทศครับ
นะคะ นี่คือความพิเศษของปีนี้ทราบว่า
ปีนี้จะปีที่สิบสองปีที่สิบสอง
ค่ะปีที่สิบสอง
ครบรอบพอดีแล้วนับรอบ
ค่ะทราบว่าจะมีการมอบโล่ให้ผู้ประกอบการที่ปรับตัวกับโควิด สิบเก้า ได้ดีด้วย
อ่าครับใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
ทันสมัยมาก
เพราะว่าจริงๆต้องต้องเรียนว่า หลายคนก็ปรับตัวด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นตัวที่เป็น
ค่ะ
รางวัลในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยผมว่ามันก็ต้องมีเรื่องวิธีคิดเรื่องนวัตกรรมเรื่องของการประยุกต์ใช้พวกนี้นะครับนั้นมันมีองค์ประกอบหลายด้านสำหรับคนที่ปรับตัวได้อาจจะไม่ใช่โดยบังเอิญนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนที่ปรับตัวได้ดีเยี่ยมเนี่ยต้องมาจากการรวบรวมกระบวนการคิดและวิธีการทำงานซึ่ง
ค่ะ
น่าจะเป็นต้นแบบและตัวอย่างได้
ค่ะทราบว่ามีสามรางวัลแล้วก็จะมีรางวัลให้กับ SME ที่ได้รางวัลมาสองปีซ้อนแล้วก็สามปีซ้อนด้วย
ครับผม
นะคะเรียนถามทางผอ.สถาบันนะคะถึงบทบาทหน้าที่ของทางสถาบันกับการจัดการประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ คือตอนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเมื่อสิบ
ค่ะ
สิบปีที่แล้วนะครับ สถาบันเนี่ยเราทำเรื่องของ การพัฒนาศักยภาพให้กับผู้ประกอบการอยู่นะครับตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้เน้นลงไปถึงตัว SME มากนักเพราะ target เราก็คือ เป็นภาคอุตสาหกรรมซะด้วยซ้ำไปก็ก็เราอยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม แต่ว่า เกณฑ์ที่เราทำขึ้นมานะมันเป็นเกณฑ์ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกนะฮะ แล้วก็เป็นเกณฑ์พื้นฐานต่างๆของ ของหลายๆรางวัลในประเทศไทยที่เรามอบให้กับผู้ประกอบการในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น รางวัลคุณภาพแห่งชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น รางวัลที่เราเรียกว่า Education Excellence นะที่เรามอบให้ที่เรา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 ใช้ประเมินหรือว่าใช้วัด สถานศึกษาที่เป็นมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเรามี การที่ประเมินศักยภาพของรัฐวิสาหกิจ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยมันมันจะ อยู่ในสิ่งที่เราทำอยู่นะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาเกณฑ์ตรงนี้มาปรับนะแล้วก็เพราะเกณฑ์นี้จะดูเรื่องของมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
ดูเรื่องของสินค้าและคุณภาพ ครับดูดูเรื่องของคนนะครับ ดูเรื่องถึงกระบวนการในการจัดการดูเรื่องของลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาปรับให้มันเบาลงเพราะว่า
ค่ะ
SME คงคงไม่ได้มีระบบการปฏิบัติการที่พิถีพิถันเท่ากับบริษัทใหญ่ๆนะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่อย่างน้อย ทางสสวเองก็จะได้ข้อมูลแล้วก็จะได้รู้ศักยภาพของของ SME เพื่อเอามาพัฒนานะเป็นเป็น input ในการพัฒนา SME ต่อไปในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยพัฒนาเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ก็มาใช้มาใช้จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับปีที่สิบสองแล้ว
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นการเข้ามามีส่วนร่วมการเข้ามามีบทบาทกับรางวัลนี้นะคะเรื่องของการนำเกณฑ์เข้ามาในการพิจารณาคัดเลือก SME ที่เหมาะสมกับรางวัลค่ะกลับมาถามทางสสวนะคะถึงความตั้งใจถึงเป้าหมายจุดประสงค์หลักของการจัดการประกวดค่ะ
อย่างนี้ครับ สมมติเราเทียบกับอะไรดีเหมือนประกอบการก็ ถ้าเรามีเป้าหมาย
ค่ะ
จริงๆตรงนี้เรื่องรางวัลเนี่ยเป็นกลไกหนึ่ง ที่อยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้เช็คตัวเองคือที่ว่ากำลังจะบอกว่าถ้าใครสนใจเนี่ยท่านมาสมัครเนี่ยมันเหมือนมีคนช่วยดูให้นะว่าการบริหารตลาดท่านดีไหมท่านมีภาวะผู้นำท่านมีธรรมาภิบาลท่านมีต่างๆแต่ถ้าเกิดท่านทำอยู่เฉยๆท่านก็อาจจะดูจากผลประกอบการเพียงเดียว
อืม อืม
แต่ถ้าท่านเข้ามาสู่ในกระบวนการเรื่องของรางวัลก็เหมือนมาตรวจสอบตัวท่านเองว่าตรงไหนที่ท่านขาดตกบกพร่องกรรมการก็จะมีส่วนในการเรื่องของการพิจารณาข้อมูลที่ท่านต้องทำในการเสนอผมคิดว่าตรงนี้เป็นเครื่องมืออันหนึ่งนะครับที่ที่เป็นเวที เหมือนเวลาถ้าเราเอาเด็กมาสอบแข่งขันกันหรือจะเป็นเรื่องกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกครั้งมันต้องมีการเปรียบเทียบ
อืม
เราถึงจะรู้ว่าเราศักยภาพเราประมาณไหน
ค่ะ
วันนี้ถ้าผมยืนเฉยๆผมไม่รู้ว่าผมตัวสูงหรือผมตัวเตี้ย
อืม
ใช่ไหมผมวิ่งคนเดียวผมไม่รู้ว่าผมวิ่งเร็วหรือผมวิ่งช้านั่นแปลว่าจริงการเข้าสู่กลไกของรางวัลเนี่ยมันน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถในการเปรียบเทียบแต่เราไม่ได้ดูเรื่องของการแพ้ชนะต้องคิดแบบกีฬาว่า
อืม
ถ้า กีฬาเนี่ยมันเป็นแค่มีในเกมเหมือนกันวันนี้การประกวดก็เป็นเกมที่เราจะสามารถวัดตัวเองได้ผมคิดว่าเป้าหมายจริงๆเราต้องการให้ ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมเนี่ยได้รับประโยชน์ทุกท่านไม่ได้หมายความว่าเฉพาะคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองหรือเป็นสุดยอด SME นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านเข้าใจถึงวิธีการกับแนวคิดตรงนี้เป็นปรัชญาหลักเบื้องต้น น่าจะทำให้ผู้ประกอบการ เนี่ยบางทีบางเวทีที่เราเจอเนี่ยคือไม่อยากจะแข่งเพราะกลัวว่าจะแพ้ กลัวว่าเอ๊ะทำไมถ้าฉันไม่ได้รางวัลเออแล้วฉันจะแพ้คนอื่นไหม
แล้วเสียชื่อเสียง
อ่า แต่ความจริงไม่ใช่คุณแค่จะมาลองดูว่าตรงไหนที่คุณยังขาดตกบกพร่องแล้วยอมเปิดรับมันเนี่ยผมว่าเป็นกลไกที่ดีที่จะทำให้ได้ได้ได้เรียนรู้ร่วมกันจริงๆเป้าหมายใหญ่เราต้องการในเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
อืม ค่ะซึ่งค่ะ
ขอเสริมท่านผอนิดนึงครับคือเราเราตอนเราออกแบบ
เชิญค่ะ
เรื่องนี้ตั้งแต่ทีแรกเราไม่อยากให้เป็นเหมือนกับรางวัลทั่วๆไปซึ่ง
อืม
ไปดูระบบซึ่งไปดูว่าคุณมีเรื่องนี้หรือไม่มีแล้วก็บอกว่าพอมีแล้วคุณก็ได้รางวัลหรือ
อืม
ดูที่ปริมาณเช่นจำนวนส่งออกเยอะๆซึ่งซึ่งพวกนั้นมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้วนะครับเพราะถ้าเศรษฐกิจลงส่งออกคุณไม่ได้ถ้าคุณมาประกวดปีนั้นคงไม่ได้งั้นคุณอาจจะเก่งก็ได้ใช่ไหมนั่นเราเราพยายามที่จะไม่ได้อยู่ในกับดักพวกนี้นั้นการ
ค่ะ อืม
การประเมินหรือการการเข้าไปประเมินรางวัลเนี่ยเราจะดูว่าเขาเขาทำเรื่องอะไรทำอย่างไร
อืม
และได้ผลเป็นยังไงนั้นจะดูจะดูถึงที่เราเรียกว่า sustain ความ sustainability ของเขาว่าว่าถ้าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป
อืม อืม
หรือ สิ่งแวดล้อมในการประกอบธุรกิจเปลี่ยนไปเนี่ยเขายังอยู่ได้ระบบก็ก็เพราะฉะนั้น เขาเข้ามาเสนอตัวเองเพื่อให้เราเข้าไปประเมินเขา เราก็อยากให้เขาได้อะไรกลับไปด้วยเอาไปพัฒนาตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะกรรมการหลายท่านไหมคะกี่ท่านคะ
โอ้เราลงคนเกือบทั้งสถาบัน นะเอ่อก็ก็เอ่อเอ่อเอ่อเพราะทุกคนเอ่อผมว่าเพราะเพราะหลาย SME มีมีธุรกิจซึ่งแตกต่างกันอยู่แล้วนั้นต้องใช้คนพอสมควรแล้วเจาะลึกจริงๆแล้วต้องสัมภาษณ์ผู้บริหารนะฮะ
ค่ะ
เราไม่ใช่เข้าไปดูนะฮะเรียกมาสัมภาษณ์เพื่อดูแนวคิดเขาดูอะไรเขาตรงนั้น
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับรางวัลก็ภาคภูมิใจมากๆนะคะ
นะครับเขาเขาก็ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวว่า
อืม
ดีใจที่เข้ามานะดีใจที่เข้ามาแล้วผมคิดว่าถ้าเราไปดู
อ๋อ
SME เก่งๆที่ไปได้รับรางวัล ต่างประเทศนะ ไปดูเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในตัวรางวัลนี้เคยสมัครรางวัลนี้มา
อืม อืม อย่างที่ผอสสวบอกว่าจริงๆแล้วไม่เฉพาะคนที่ได้รับรางวัลที่จะได้ประโยชน์แต่คนที่สมัครเข้ามาแม้ไม่ได้รับรางวัลแต่ก็ได้ประโยชน์เพราะว่าจะมีคนช่วยมอง จุดบกพร่องของคุณ แล้วก็จะเป็นข้อมูลที่ทางผู้ประกอบการนำไปใช้พัฒนาได้ ค่ะ
อยากมองกว้างอีกนิดนึงคือรางวัลนี้คงคงไม่ใช่เฉพาะที่ตัว SME ได้
ค่ะ
แล้วเขาเข้ามาเนี่ยเราดูถึงทั้งลูกค้าเขามีความสุขเขาได้รับบริการที่ดีนะครับ
อืม อืม
พนักงานเขามีความภูมิใจที่ทำงานให้กับองค์กรมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเพราะฉะนั้นตัวรางวัลนี้มันจะมองครอบคลุมถึงตรงนั้น
อืม ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของ SME ที่จะได้เข้าร่วมในการประกวดครั้งนี้จะมีกลุ่มไหนบ้างคะ
ต้องกลับไปตามนิยาม จริงจะมีนี้ครับจะมีกลุ่มถ้าเราแบ่งตามก็จะมีรายย่อยขนาดย่อม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขนาดกลางสมมติเรียก แบบนี้สัก สามกลุ่มนะครับคือรายย่อยขนาดย่อมขนาดกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าการผลิตนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าบริการค้าส่งค้าปลีก นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาจับคู่เจอกันตาม
ค่ะ
เรื่องของการจ้างงานกับเรื่องของรายได้ต่อปีผมยกตัวอย่างสัก บางอันนะจะพอเป็นภาพเพราะที่เหลือเนี่ยจะมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกลุ่มรายย่อยที่เป็นภาคการผลิตนะครับเราต้องมีเรื่องของการจ้างงานไม่เกินห้าคน รายได้ ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน ก็แปลว่าจริงๆเล็กๆน้อยๆทั่วไปนี่แหละ นะครับนี่เป็นภาคการผลิตแต่ถ้าเป็นภาคบริการที่เรียกว่ารายย่อยเนี่ยก็คือไม่เกินห้าคนเหมือนกันนะครับจ้างงานแล้วก็เรื่องของรายได้ก็ไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับจริงๆก็ตกเดือน หลักแสนเนาะโดยประมาณโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สองที่เป็นขนาดย่อมที่เรียกว่า S นะครับ S เนี่ยก็คือมีการจ้างงานไม่เกินห้าสิบคน
ค่ะ
นะครับมีภาคการผลิตนะครับแล้วก็มีเรื่องของรายได้ไม่เกินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ
นะครับอันนี้ภาคผลิตนะครับอันนี้เป็นภาคบริการค้าส่งหรือค้าปลีก นะครับการจ้างงานก็ไม่เกินสามสิบ นะครับแล้วก็มีเรื่องของรายได้ไม่เกินห้าสิบล้านบาท ต่อปีนะครับแล้วถ้าเป็นขนาดกลางที่เรียก M มี Micro S M นะครับ
ค่ะ
SME นะครับก็คือว่าผลิตเนี่ยถ้าผลิตจ้างงานก็คืออยู่ประมาณก็คือพวกนี้ถึงถึงได้ถึงสองร้อยคน นะครับแล้วก็รายได้เนี่ยก็คืออยู่ตั้งแต่ร้อยถึงห้าร้อยนะครับก็ไม่เกินห้าร้อยล้าน นะครับแต่เป็นบริการค้าส่งค้าปลีก พวกนี้นะครับก็คือเรื่องการจ้างงานก็ไม่เกินอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยนะครับแล้วก็มีรายได้ ไม่เกินสามร้อยล้านนะครับทั้งหมดนี้ต้องประกอบ กิจการมาก่อนไม่น้อยกว่าสามปีจนถึงวันสมัครนะครับนี่ถ้าเราไปดูนิยามโอ้จะจำยากมาก จำยากมากเลยตกลงผมอยู่กลุ่มไหนต่างๆเลยนะครับท่านก็กรอกไปตามความจริงที่ท่านมีเดี๋ยวจะเป็นถูกจัดกลุ่มท่านน่าจะพอเห็นภาพได้เองนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของกรณีว่าท่านจะเข้ากลุ่มไหน ระหว่างการจ้างงานหรือรายได้เราก็ไปดูตัวรายได้เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับใช้รายได้เป็นเป็นเกณฑ์หลักนะครับแล้วก็ค่อยไปจัดประเภทตามผลิตหรือท่านเป็นบริการ
อืม
ครับเวลาท่านสมัครเข้ามาก็จะรู้ว่าตอนท่านแข่งก็จะเหมือนแยกแยกหลีกกันหน่อยนะก็จะมีประเภทของวิธีการประเมินอะไรต่างๆทางสถาบันเพิ่มก็จะดำเนินการ
ค่ะ
ในเรื่องของการดูข้อมูลที่จำเป็นอื่นๆประกอบด้วยครับ
ค่ะที่ผ่านมามีกรอกผิดไหมคะ ใส่
เอ่อเป็นไปได้นะ
ตำแหน่งของตัวเอง
อาจจะเป็นไปได้ถ้าเคยมีท่านอาจจะเคยเข้าไปลองเข้าในระบบสมาชิกจริงๆทุกโครงการของสสวนะครับเราจะมีระบบสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
สสวก็คือเหมือนง่ายๆขึ้นเป็นทะเบียนของ SME นะครับบางคนบอกกรอกกันหลายหน้าเลยเจอคำถามบางข้อฉันไม่แน่ใจว่าตัวเอง
<laughs> อยู่ตรงไหน
ตกลงตกลงผมผลิตผมค้าวะหรือผมขายหรืออะไรเงี้ยนะ
เออ เออ
ครับปรึกษาท่านได้เวลาท่านนะครับเดี๋ยวเข้ามาก็ไปจัดกลุ่มครับ
ค่ะได้ค่ะคุณสมบัติเมื่อสักครู่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะแล้วก็ถ้าคุณสมบัติเจาะลงไปเนี่ยค่ะใครมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการได้บ้างใครไม่มีสิทธิ์บ้างคะ
ครับก็จริงๆเมื่อกี้เบื้องต้นนะครับก็คือต้อง ดำเนินธุรกิจนะครับก่อนรับสมัครไม่น้อยกว่าสามปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นองค์กรที่เป็นนิติบุคคลนะครับหรือธุรกิจในเครือ ที่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะครับมีสัญชาติไทยไม่น้อยกว่า ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผู้บริหารของกิจการต้องมีสัญชาติไทยคือแปลว่าเปอร์เน็ตของกิจการนะครับ แล้วก็ธุรกิจถ้าเป็นบริษัทมหาชนนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการจดทะเบียนตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หรือ เอส เอส เอ นะครับก็ หรืออยู่ในพวกนี้นะครับก็จะไม่มีสิทธิ์รับสมัครก็คือแปลว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้เราก็ไม่รับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ธุรกิจที่ปฏิบัติเฉพาะ งานสนับสนุนนะครับให้กับธุรกิจหลักธุรกิจแม่ก็ไม่มีสิทธิ์สมัครคือแปลว่าไม่ได้เป็นตัวตัวหลักบางทีอาจจะเป็นบริษัทซอฟต์แวร์อะไรที่เป็นพัดลูกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นตัวกลไกหลักพวกนี้ก็อันนี้จะมีกติกาไว้ผมคิดว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะมากท่านอาจจะต้องขยายความหน่อยว่าเวลาเหตุผลมันต้องมีเหตุผลด้วยนะครับเอ๊ะอันนี้ไม่นับอันนั้นนับเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของการดำเนินกิจการเนี่ยจริงๆเราอยากดูให้ครบฟังก์ชันทั้งหมดยังไงนะครับก็จะมีข้อเชิญท่านผอ
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
อย่างอย่างเช่นบางข้อที่ที่เราเราห้ามไว้อย่างเช่นที่ที่ท่านผอก็พูดว่าถ้าสมมติคุณอยู่ใน ตลาด เอ็ม เอ ไอ หรือคุณจะจดเข้าตลาดคืออันนี้ก็มีเหตุผลเพราะหนึ่งคุณไซส์ใหญ่อันที่สองอย่างที่ผมเรียนว่าในการ
อืม
การที่เราเข้าสัมภาษณ์เข้าประเมินองค์กรเนี่ยเราต้องได้ข้อมูลถ้าบริษัทที่กำลังจะเข้าตลาด
อืม
เอ็ม เอ ไอ พวกนี้เปิดเผยไม่ได้ อยู่แล้วใช่ไหมครับอันนั้นนั้นโดยปริยายก็ต้องต้องเอาออกอยู่แล้วส่วนเรื่องของที่
อืม
ตัวเองเป็นแค่ subsidiary หรือเป็นบริษัทย่อยของบริษัทใหญ่
อืม
ที่เราเราไม่ให้เอาเข้าที่เรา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 ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าเนี่ยที่ที่เราอยากได้หมดนะครับ
อืม
แต่ว่า ในการบริหารจัดการเขาเนี่ย งานหลักๆเขาเนี่ยจะอยู่กับบริษัทแม่
ค่ะ
เช่นเรื่องของบุคลากรเรื่องของทิศทาง เพราะฉะนั้น ถ้าถ้ามาสมัครเนี่ยคะแนนข้อนี้เขาก็จะไม่ผ่าน
อืม
เขาก็จะไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเองบริษัทแม่เป็นคนทำนะฮะข้อยกยกเว้นก็จะมีพวกพวกอย่างที่ความเป็นความจำเป็นจริงๆในการ
ค่ะ
ประกอบธุรกิจซึ่งเราจะไม่ได้ข้อมูลพวกนี้ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ว่า ด้วยกฎเกณฑ์เนี่ยผมว่า SME เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เกือบหมดแล้ว
ค่ะ
ครับครับ
ผอต่อเนื่องนะคะถึงเกณฑ์ที่ใช้ทราบว่ามีตั้งเจ็ดหมวด
ครับ ครับครับ
ค่ะ อยากให้ผอขยายความให้ฟัง
ก็ จริงๆเกณฑ์นี้ เป็นเกณฑ์เป็นเราเรียกว่าภาษาสากลในการบริหารจัดการที่พูดกันรู้เรื่องทั่วโลกนะ
ค่ะ
เช่นแล้วก็